สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปมาด้วยเหรอ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงนอกเรื่องเที่ยวค่ะ ก็ นี้เราจะมา unbox หนังสือกัน มันเป็นเรื่อง Howl's Moving Castle นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Studio Ghibli อ่ะ มันจะมีการ์ตูนเรื่องนี้ นะ แล้วก็เราเพิ่งรู้ว่ามันมีเป็นหนังสือก็เลยสั่ง pre-order มา อันเนี้ยคือมี่สั่งมาตั้งแต่ช่วงกคปีที่แล้ว ปลายเดือนกคปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งได้หนังสือเนี่ยตอนต้นกคปีนี้ก็คือรอมาเกือบปีหนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวมา unbox กันว่าจะเป็นยังไง นะจ๊ะ จริงๆแล้วตัว pre-order เนี่ยมันมีสองชุดนะคะ มีเป็นชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิด จะเป็นตัวปกแข็งธรรมดา แล้วก็ตัวที่มี่สั่งมาเนี่ยมันจะเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น box set นะคะ เป็น Limited Edition มาดูกันว่ามันจะคุ้มไหม เปิดทีละอย่างเลยละกัน เปิดการ์ดก่อน ย่า จะได้แผ่นแรก สอง มีทั้งหมดสี่แผ่นนะคะการ์ด อันนี้อาฮาว ก็ อะไรไม่รู้ สงสัยต้องอ่านก่อนถึงจะรู้ว่าแต่ละเล่มแต่ละการ์ดคืออะไร กระเป๋าถุงผ้า สวยมากทุกคน แล้วก็มีเขียนข้างหลัง ปราสาทเวทมนต์ของฮาว ลายกระเป๋าจะเป็นแผนที่นะคะ ดีครับ แกะไงเนี่ย อุ้ย แม่ อ๋อ แผนที่จ้า ตัวแผนที่จะเหมือนกับใน กระเป๋าเลย ที่จะกินตรงกระเป๋า ก็อันนี้น่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนแหละ ดูระหว่างรอตัดคลิปก๊อปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ดูไปพางๆ ไฮไลท์ของเราที่รอมาเนิ่นนาน ว้าว พร้อมจะดูไหมทุกคน สวยมาก หนึ่ง สอง สาม โชว์จ้า สวยมาก สวยแบบ สวยแบบตะโกน คุ้มค่ากับการรอคอยหนึ่งปีมาก เห็นไหม มีทั้งหมดสามเล่มนะคะ เป็นปกแข็งทั้งหมด แล้วก็มี pop-up ให้ด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็น ปรับลงนิดนึง อ่ะ pop-up ชะแดน นักสะสมต้องชอบอ่ะ บอกเลย นี่ โอ้ยหนัก ทำดีว่าไม่ได้เด้อ สมกับการรอคอยอันนี้อะไร โอ้ มีสามมุมนะคะ pop-up อ้าวผิดฝั่ง <laughs> ผิดฝั่ง ผิดฝั่ง อันนี้ คลาวซิเฟอร์หรือเปล่าไม่รู้ ดูหนังสือ สือ สวยอ่ะ สวยมากๆ เห็นไหม อืม อันนี้เป็นตัวด้านใน เราแกะทุกอย่าง อืม โห แบบนี้นี่คือไม่กล้าอ่านเลยอะ ต้องสะสมอย่างเดียวแล้วไหม ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่สั่งมา ถือว่าคุ้มมากๆ ดีต่อใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รอคอยหนึ่งปี อันนี้เป็นตัว Limited Edition นะคะ ก็จะไม่มีวางขายทั่วไป ก็คือสั่งแค่ Pre-order ล็อตนั้นล็อตเดียว จากที่ทางสำนักพิมพ์เขาเขียนมา ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Howl's Moving Castle เนี่ย ก็ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ กับการสะสมหนังสือนี้ ตัวไปอ่านหนังสือก่อน แล้วก็ เราจะทำคลิปอะไรออกมาอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนี่ก่อนหน้านั้นว่าเราจะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปตีกอล์ฟยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรมากมาย แค่อยากให้ดูหนังสือที่เราสั่งมาเท่านั้นเอง ไปจ้า